สวัสดีครับ สหายสายเขียว เดี๋ยววันนี้ลุงเตี้ยจะพาสหายต้มอึ่ง เขาเรียกว่า ต้มแซ่บอึ่งเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนแรก วันที่22ประมาณนั้นแหละเนาะเมื่อคืนฝนตกฝนแรกปีนี้ก็ได้อึ่งมาหม้อหนึ่งนะไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณสัก2 โล มื้อนี้จะต้มใบมะขาม ต้มใบมะขามลุงเตี้ยเนาะมันจะมีกะปิ อันนี้กะปิมอนนะเผากะปิมอนเผาไฟ อันนี้ดีปีเครื่องที่จะปรุงใส่เครื่องเทศ ก็มีอันนี้ กระเทียมหัวหอมเผาทำตำพริกเผา ใส่กะปิ ส่วนเครื่องเทศก็จะมีตัวนี้ด้วยมีใบยี่หร่าเนาะใส่ใบยี่หร่า ใส่ใบยี่หร่าแล้วก็จะมีพวก ทางนี้น้ำต้มใบมะขามสหาย ต้มใบมะขามอ่อน ยังไม่ได้ใส่อึ่งนะเดี๋ยวสักพักจะเอาอึ่งมาใส่ เอาอึ่งมาใส่ได้อึ่งมาเมื่อคืนนี้เดี๋ยวสหายมาดูอึ่งตรงนี้ มื้อแรกเด้อสิบอกให้ นี่ใส่เกลือไปแล้วมันน็อกแล้ว นะ มีทั้งแม่ไข่มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ไอตัวยาวๆน่าจะเป็นตัวกระเทยอ่ะฮะไม่ใช่ตัวเมียแล้วล่ะ อันนี้เดี๋ยวจะทำเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวลุงเตี้ยจะ ต้มแซ่บ อึ่งนะครับหรือเรียกว่าต้มใบมะขามอึ่งมื้อแรกครับมื้อแรกสหายแซ่บเด้อนวลนัวนวลนัวแซ่บๆนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวดูลุงเตี้ยทำล้างอึ่งเสร็จแล้วก็จะมา ต้มใบมะขามเนาะ อันนี้เดี๋ยว ตำพริกเผาใส่ เขาเรียกว่าต้มใบมะขามอ่อน ต้มอึ่งต้มน้องอึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ กำลังเดือดสหายดูในหม้อ อึ่งลงหนอง แต่วันนี้อึ่งลงหม้อมันลงหนองผิด มันลงหนองไอ้ใบมะขามอ่อน มีขาตะไคร้นำเอาลูกขาสี่ปังยางปังยางอ่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ไข่เด้อครับนี่ว่า น้ำลายหย่อยยังว่า แต่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ไข่เด้อ นี่ฝนแรกเดือนเมษา ถ้าพฤษภานะมันจะขนาดไหนสหาย นี่แม่ไข่แม่เด้อเอาอี แม่ไข่เนี่ยอุ้ยสู้เนี่ยค่ะควายที่ชะโยมได้อุ้ยสู้ แม่ไข่คักๆสหายรัก สหายสายเขียว ต้มอึ่งสมุนไพรสูตรลุงเตี้ย แล้วอีกสักแป๊บหนึ่ง อีกสักพัก ประมาณสัก20 นาทีก็จะเปื่อยแล้วพอดีแล้วเพราะว่า ให้ละลายในปากเลยสวัดใช่ไหมแบบนี้เลย เดี๋ยว แม่ไข่ก็ได้มันขนาดเลยสหายเอ้ยเนี่ย น่ะ เดี๋ยวตอนอีกสักพักสุกแล้วก็จะมาให้สหายดูใหม่เนาะว่าเขาจะขีดอึ่งต้มอึ่งแล้วก็มาเอาเด้อ เฮ้ย กำใบมะขามเทเลอร์ว่ะ ไข่ สุกแล้วสหาย ต้มอึ่งใบมะขาม อะไรละปึ๊กแม่ไข่โอโล สุกแล้วสำหรับไอ้ ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนหรือว่าต้มอึ่งใบมะขามอ่อนเนื้อสหาย มื้อแรก ปีนี้มื้อแรกนะครับฝนเพิ่งตก อึ่งก็เพิ่งออกงวดแรกเหมือนกัน งวดนี้ต้มใส่ใบมะขามอ่อนต้มอึ่งสมุนไพร หลับแล้วสบายพี่น้องตื่นขึ้นมาก็มีเงินแสนนอนหลับได้เงินหมื่นถ้ากินต้มอึ่งใบมะขามลุงเตี้ยนะ ขอบคุณสหายรักสหายสายเขียวที่อยู่ทางบ้าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้กินต้มอึ่งนะสหายนะขอบคุณมากครับโอซูลาใส่กู้กาดีบิงกราบาครับเนี้ยสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสัวเสดยกุ๊บกุ๊บคะเนีย สำหรับพี่น้องชาวไทยใหญ่ นะครับพี่น้องชาวไทยรามัน หลายๆเผ่าพันธุ์เลยทีเดียวขอบพระคุณมากครับผม FC ลุงเตี้ยนะครับ สหายสายเขียวทุกท่านครับ ถึงฤดู จับอึ่งอีกแล้วครับท่าน สวัสดีครับ